ในหัวข้อนี้นะครับเราจะพูดถึง Google Friends Connect นะครับ Google Friends Connect นี่หมายความว่าเราสามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังเว็บของเพื่อนเราได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในการที่จะมี Friends Connect ได้นะครับ เราก็มีกระบวนการในการจัดการเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากมากอย่างที่คิดนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือว่าให้เราเข้าไปยังเว็บไซต์ที่เราต้องการก่อนนะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ผมเข้ามาที่เว็บไซต์ surinta dot blogspot dot com นะครับถ้าเกิดสมมติว่าสมมุติว่าเราเข้ามายังเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ เราต้องการที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของเว็บไซต์นี้นะครับ ให้เราเข้ามาในส่วนของ Friends Connect นะครับ หรือว่า Google Friends Connect ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเกิดคิดว่านะครับเว็บไซต์นี้น่าจะให้ประโยชน์สำหรับเราได้นะครับ เราสามารถคลิกเพื่อที่จะติดตามเพื่อนของเราได้นะครับ โดยที่นะครับคลิกที่ติดตามจากนั้นนะครับให้เราเลือกนะครับในการติดตามด้วยบัญชีของ Google นะครับ เนื่องจากว่าเราทำการสมัครของ Google ไว้ตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับ กดที่ Google นะครับ ขั้นตอนต่อจากนี้นะครับ ให้เราทำการล็อกอินนะครับ เข้าไปยัง Gmail ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน username ก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับนะครับ ให้เรากรอกนะครับ Gmail ของเรานะครับ กรอกรหัสผ่านนะครับ จากนั้นก็ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ในการที่เรากรอกตรงนี้นะครับ คือใน Google เนี่ยนะครับ เขาจะทำการดึงข้อมูลนะครับ Gmail ของเรามานะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ จะมีการติดตามสองแบบนะครับ แบบแรกคือติดตามแบบสาธารณะ แบบที่สองคือการติดตามแบบส่วนตัวนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้ชื่อหรือว่ารูปของเราปรากฏนะครับ ที่หน้าแรกตรงนี้นะครับ ให้เราติดตามแบบสาธารณะนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ให้เราตรวจสอบรายชื่อของเรานิดนึงนะครับ ว่าเป็นชื่อเป็นรูปภาพของเราถูกต้องไหมนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องถ้าไม่ถูกต้องนะครับ ให้เราลงชื่อเข้าใช้ในฐาในฐานะผู้ใช้อื่นนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนข้อมูลนะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราตรวจสอบแล้วมันถูกต้องนะครับ ให้เราติดตามบล็อกนี้ได้เลยนะครับ ให้คลิกที่ติดตามบล็อกนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเชิญเพื่อนของเราคนอื่นๆต่อไป แล้วก็สามารถที่จะคลิกตรงเชิญเพื่อนของคุณได้นะครับ ก็นี้เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ ก็ให้กดที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นรอสักระยะหนึ่งนะครับ ปรากฏให้อาจจะปรากฏนะครับ ข้อความของเราเนี่ยนะครับ หรือว่าข้อมูลของเรานะครับ อยู่ใน Friend Connect นะครับ ของเว็บ surinta dot blogspot dot com นะครับ ทีนี้ข้อดีของ Friends Connect ตรงนี้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปยังหน้าเว็บของผมก่อนนะครับ แล้วก็จะให้ดูถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าที่เราติดตามไปนะครับ มันจะมีประโยชน์กับเรายังไงบ้างนะครับ ตรงที่เราติดตามไปนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ จะสังเกตว่านะครับ ให้เราเลื่อน scroll bar ลงมาข้างล่างและสังเกตนะครับ ตรงบล็อกนะครับ ที่เราติดตามไปเมื่อกี้นะครับ คือเว็บ surinta นะครับ blogspot dot com นะครับ ซึ่งชื่อเว็บตรงนั้นก็คือ olarik surinta นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ จะมีรายการต่างๆนะครับ ที่เราติดตามบล็อกนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดบล็อกตรงนั้นนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆก็ตามนะครับ เราก็สามารถที่จะมาตรวจสอบความเคลื่อนไหวของเขาได้นะครับ จากในหน้าเว็บของเราตรงนี้นะครับ เราก็ทำให้ทราบความเคลื่อนไหวหรือความเปลี่ยนแปลงของเว็บไซต์ของเขาได้ ดังตัวอย่างนะครับตรงนี้นะครับ นี่คือเว็บที่เขาทำการอัปเดตนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากจะเข้าไปยังเว็บของคนคนนั้น แล้วก็ทำการติดตาม เราก็มีวิธีการติดตามอีกหนึ่งวิธีนะครับ จากหน้าจอของแผงควบคุมตรงนี้ เราสามารถคลิกที่เพิ่มนะครับ ให้ทุกคนคลิกที่เพิ่มได้เลย แต่เราจะต้องจำนะครับว่าเราจะเพิ่ม ยู อาร์ แอล หรือเว็บไซต์ของเขาเนี่ย เราจะต้องรู้จักเว็บไซต์เขาก่อนนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมจะติดตามไปที่กล้อง สองห้าห้าสอง ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ จากนั้นก็กดที่ถัดไป ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นการติดตามแบบสาธารณะนะครับ แล้วก็คลิกที่ติดตาม จากนั้นนะครับ ในแผงควบคุมของเรานะครับ ก็จะทำการติดตามเว็บนะครับ ของกล้อง สองห้าสอง ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ซึ่งเขาใช้ชื่อเว็บว่า มิสเตอร์ โอลาริก นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่ มิสเตอร์ โอลาริก เนี่ยนะครับ ทำการแก้ไขหรือว่าปรับปรุงเว็บไซต์นะครับ เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเว็บไซต์นั้นนะครับ ในหน้าเว็บของเรา ก็ทำให้เราสะดวกนะครับ ในการติดตามเว็บไซต์อื่นๆได้นะครับ